นับจากกาวขาเหยียบแผ่นดินจากฝั่งสวรรถกีดมาหมู่ทหารจนหมดกรุงเทพตลอดเส้นทางมีเจ้าหน้าที่มาขนโตมาอีหยังอยู่บ่บ่มีจ้าคิดหอดประเทศไทยบ่บางส่วนก็คิดหอดเพราะวันโอ๊คฮักจากนมไทยหลายฮันเดอเขาก็เลยว่าเอออยู่บ้านก็ดีอีกแบบหนึ่งสบายมาแล้วพี่น้องมาแล้วเลยฮะตอนนี้อยู่ครับหลงน้ำสาวล่าอีดีนี่นี่ลงน้ำอนี่เป็นน้องเอ้ยเนี่ยราศีเป่งปังนี่นี่ หน้าขาวพี่น้องเไยน,นะฮะผู้สาว์สิบแปดนะฮะเหมือนเวลาเข้องนําเป็นเวลากเกือบหนึ่งปีแล้วเพิ่นจากกรุงเทพไปนะฮะนี้จากกรุงเทพเนาะนี้การนี้งานไปเอเดน่าคิดว <บา S 2> <บ>่าสิบมาอะไรพี่น้องโมเมนต์วันนี้เป็นอะไรเลย,ยว่าทใจไม่ใช่ไหมโอ้ฮักโอ้ฮักจากหนุ่มไทยก็เลยกลับไปทําใจพี่น้องเอาตีพ่เพียงพอโอ้ใดีเนาะนุ่มไทยเนี่ย พี่น้องเอ้ยนะวันนี้บาโบสถามเนี่ยหรือว่าสิตอกอยาำหรือว่าสิวว,าว่าอ้นางงามก็ได้นะหรือว่าสาวาวคนนี้นี้บ่มุมประเทศไทยกลับขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะเ <c oughs> นี่นยขอขอขอใส่ค่ำเนี้กันแล้วก,กันนะบาโบขอใส่ค่ำนี้เนี่ยเพราะว่าคิดว่าบนกลับไปบ้านเป็นในเฮ็ตนาแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ไม่ได้เป็นอะไรหน่องเราเหตุการณ์กลับปอยู่บ้านสู้ฟังเนี่ย อ๋อะะสบายดีเอฟซีจ้ายยากทักทายก็อื่นทำไปมาล่าต้องไหวนี่คือธรรมเนียมคนไทยเลยสบายดีเอฟซีบาโบเลยอ่ะสบายดีเอฟซีตรงแนวสบายดีตรงลาโดยสบายดี<อ>สบายดีจา้าเอฟซีบาโบเลยพี่น้องอ่ะถามมาเป็นยังไงคือเด็นนกกับมาอยู่ประเทศไทยเรื่องล่ามันก็เป็นมาอยู่แบบขอกหาของกล็ลึกลับบ้านโอกฮาโอกฮาจากนุ่มไทยโอกฮากกับนี้กับบ้านจริงเอ้าวก็หนีกลับไปทําใจเนาะนี่ก็ไปทําใจประมาณ ห่ปีนึ่งไงปีนึงนี้ปีนึงว่าก็คือเ่อห่อห่อจะปีนึงแต่มาห้ากว่มี่กับมาอยู่แต่ว่ามามาเล่นกับโบเลเฮงประมาณสองทีพี่น้องเนาะกะย่อเหตุผลนี่พี่น้องเอลยนะประเทศไทยกับประเทศลาวมีชายแดน,นติดต่อกันไปมากายเดินทางสะดวกสบายเนาะพี่น้องน<ช>เน<ล>าะภาษาปากเราที่คือกันแหละกันนี่นี่คือเหตุผลที่บาบูเองอยากนําเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยถึงวิถีชีวิตนะฮะเจ้าเบิร์กแล้วคือจังเป็นคนไทยน้องน้ำนี่ก็ได้ บบเมียนได้แจกกับเป็นคพื่อนเล่าด้วยพี่น้องสวัสดนเขตเด้อจังหวัดที่คอยเกิดเนาะใหญ่มาก่อแม่ก็เป็นคนเลา่าเลยโบเมียนไทยได้แจาคิดว่าประเทศไทยคือสิเดินทางไงเนาะจึงไปมากแบบนี้สบายเมนค่ะพาเฮาสินังเครื่องบินแห้งงาให้พี่น้องอันนี้อวดรวยดิบบเมียนจ้ะก็หมายกับก็หมายกับคือว่าความมันสะดวก มันสะดวกสบายการเดินทางเปว้างเครื่องบินนี่ก,ก็ป่จําเป็นต้องบาลุยถ้ามีเงินหาผ่นก็สามารถนั่งเครื่องบินเดียวหาพ่านนี่ก,ก็ทําำงานกับแข่เครื่องเดือนนะ<อ>พี่น้องนะไม่ได้รวยค่ะแต่ว่าเราแต่ว่าว่าว่อแบบว่าสะดวกสบายการเดินทางอยู่เพศไทยน,นะถ้าสมมติเรามีเงินแล้วนั่งเครื่องบินก็จากคือืนสนามอยู่สบายในเขตนอกจต่อรถจากมุกดาหานมาคนครพมนุ่มประมาณ สองชั่วโมงทางอุงลรัตน์เป็นป่ะเมนม่าน้อค่อยวพะโนมเนาะน้องขาวพะโนมแมนนะฮะแล้วก็แล้วก็นั่งนั่งเครื่องบินมากรุงเทพเขตสี่สิบห้าทีอุ้ยนั่งเครื่องบินมากทีนี่สมมุติเราอ๋อสมมุติสมมุติว่านั่งนางนั่งเครื่องบินมากแต่ถ้าเรานั่งรถทัวร์น่ะก็หกร้อยห้าสิบบาทก็แต่ว่ามันเก้าชั่วโมงไม่อายเก้าชั่วโมงจ้าเราก็สามารถเดินทางมาถึงกรุงเทพได้เลยค่ะการเดินทางนี่ก็คือสะดวกสบายแมนควบไอโบกเพ่นธามนั่พเ่็นของเราว่าอ่ะ เดินทางจากลาวมาไทยไง่ายบเมนง่ายสะดวกสบายเขาก็แต่มีเงินแล้วก็มีพาส,สปอร์ตเดินทางเข้าแบบว่าเออถูกต้องตามกฎหมาอยอะไรแบบนี้ค่ะจอดไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะบาโบูเลยคุยกับน้องน,น้ำเรียกว่าอะไรว่าโอ้ร่มกันนะยูทีอาสีล่มนะก่อนพงศ์จิตรบ่าเนี่ยครับเมื่อ,บบอเด,เด็พอๆกันอีกมื่อนึงแล้วไปลองอีกเนี่ยครับเสื่อเลยว,ว่าประเทศไทยต้องมีดีประเทศไทยต้องมีเสน่ห์และประเทศไทยต้องมีสิ่งที่ดึงดูดให้น้องน้ำกลับมา อีกเชื้อหนึ่งมารอบนี้มาเห็นยังน้องมาเที่ยวมาเที่ยวมาหางานทำแต่บ้านเดี๋ยวก่อนนะต้องแยกแยะได้เพราะว่าถามมาพาสปอร์ตท่องเที่ยวกับเห็นงานโบนัสอะไรน้องตอนนี้มาพาสปอร์ตท่องเที่ยวเลยตอนน้ำหนักก็เคยงานอยู่แล้วอาจจะมีในการมาเบิ่งงานก่อนและกลับไปเห็้มันถูกต้องนะครับมาได้น้องเน้นเน้นเอโมยูต้องเฮ็นยู่งเร้าวะ เดีย๋ยวก็มีที่ห้าก็ต้องเฮ็ดอยู่บัดฮะก่อนขอวีซ่าก่อนนี่เนาะก็<อ>่างว่าอันนั้นอันนั้นเทปอันนั้นเรื่องระเบียบอันั้นต้องไปเบิ่งอีกทีนึงกฎหมายเพิ่นเนาะด้วยมาบอ,อกก่อนว่ากลับไประยะ1ปีกว่าๆนี่คิดฮอดประเทศไทยบ่บางส่วนก็คิดฮอดเพราะวันอกฮักจากหนุ่มไทยหลายหั่นเด้เฮาก,ก็เลยว่าเอออยู่บ้านก็ดีอีกแบบนึงสบายสบายไม่ต้องคิดอะไรเยอะกลับมาไทยก็สิแบบว่า มันตามมากิดหอดเรืยก่ากิดหอดพ่ะเศรษายละ่ะการิดหอดแล้วเนาะแบบว่าเป็นบอลทำมาหากินของหาบอลทำงานเบลกาแบบ,แบคิดหอดแบบว่าการเดินห้างสะดวกสบายนะเนียนั่งรถไฟฟ้านัง่งรถเมฆอาหารการกินกับมีหลายแบบไหมอาหารอีสานอาหารเลาาก็มีอาหารทะเลแบบคึกกุ้งประมือย,นะอยั้อสินะอยู้านท่ากับสิแพง<อ>แต่ว่าถา,ากลับมาไทยกับโวแพงปันใด ลอยซองลอยก็ถือว่าได้กินกุ้งได้กินปลาหมึกแล้วก็แบบว่าสดถือว่าดีกว่าอยู่บ้านเฮาก็มีแต่ว่าแบบว่ามันก็นสิแพงแต่ก็บ่สดเด้พี่น,อนออ้นองเนาะก็คิดฮอดสถานที่ท่องเที่ลยวหลายๆเนาะอ,อยู่ประเทศไทยเนาะบ่ว่าสิเป็นสวนนี่แหละทัชจักรแล้วก็สวนเบญจกิตตื้แล้วก็อ่าหางไอคอนอืไอคอนสยามเนาะไอคญญไอคสญญนสยามลองเที่ยวแบบว่า,อบบวาเอเชียทิอีหยังสินะ ก,กินหอดแหละ<อ>ไปยู่ล่ากับตองมีความกินหอดเพร,ระาะว่าเขากับชินกับการใส,ส่ชิวิตอยู่ประเทศไทยกัศห้ายปีพอสมควรนา<อ>พี่นอ้องใช่คะ่ะเก่งเนาะสาวลาวอินดีก,ก็อันนี้ไม่ได้พูดเก่งนะคะพูดความจริงค่ะเนาะเขาแต่ว่ามีเงินถามซว่ามีเงินกับสนามกับซิมารินโดนทํางานอยู่ประเทศไทยหละพี่นออ้นองเนาะแต่ว่าถามว่ามีเงินบวชนี่ก็คือพอกินพอใส่อีกอย่างกับสาเหตุทีมาทํางานอยูประเทศไทยบได้เฮึงกับแบบว่าเขามีบ้านเนี่ย ทำมีบ้านของเฮาแล้วเฮาจะบ้านอาชีพเฮ็ดอาชีพเพชรยังอาชีพหลงกับปลูกพักปลูกหญ้าทำนาแล้วก็ทายขี้ปลูกถูกปลูกหญ้านี่ปลูกจ้าหญ้าก็ปลูกดีปลูกปลูกเองคดี๋ยวามที่ตัวเองนะอันนี้ยอมของน้ำเลยจะต้องทตัวเองใส่ชีวิตแบบสะดวกสบายกับการทำงานอยู่เมืองไทยโดยอ้เท้าหนุ่งหน้าเลยนะโดยแล้วครับประยุบานปลูกพักนะเพ็ดหน้าโดยคือปรับตัวได้คือทำใจได้โอ้ยแบบ เอาสวัสดีครับเอ่อก็จะเป็นอะเนาะพี่น้องอยู่บ้านเท่าเนาะกับสีมีความสุขอีกแบบหนึ่งก็คืออยู่กับลูกเอ้ยบ่เม็นลูกเลยอยู่กับร้านอยู่กับเพื่อนเพื่อนอยู่กับพ่อแม่น้องนามตอบประดุคำถามอ้ายนี่ยถามว่าด้วยความที่น้องนามนี่ใส่ชีวิตแบบอยู่ประเทศไทยนะเห็ดงานนะแล้วครับไปอยู่บ้านนี่ทำมาชมเนี่ยเป็นยังไงก็คือปรับตัวในในการปักดำเห็ดหาเปนลายยาคือปรับตัวตัวนั้นได้ ดยคือเฮ้ากับเป็นขั้นติดเกิดมาน่ะในขี้ดินขี้หญ้าหรือว่าในขี้ต้มผ่ะนาเฮาเกิดขี้ดินขี้ยะเนี่ยเฮ้าขี้ดินขี้หญ้าคือไฮน่าเป็นห่้ไฮน่าแบบไฮน่าค่ะไฮน่าขี้ตมเนเลยยังมองตาข่ลายเลยเมื่อคืนก็คือสมมติว่าไอ้บนบอกว่าข่อยมากรุงเทพยบเนี่ยเป็นยังข่อยกลับไปดำไฮดำหน้าได้ได้กีกกระนั่าตอนเฮาเกิดมาเฮากับ ทำห้ทำหน้ากินเขาอยู่เลียวนะพี่น้องพอเขามาอยู่เมืองไทยกูเป็นวัาซิดื้มบ้านเกิดเมืองนอนอที่ยังบอกอิ่นอ่ะบ้านเกิดเมืองนอนอันบ้านพอบ้านเมยังไงสินะบานทังาซแแฮนเดอร์บอทูเดี๋ยวขอคําถามอีกหนึ่งนะน้องนา้าอันนี้แม่ขออ้างหรือว่าน้องนา้าหนีจากประเทศไทยบ่ใดจึงกลับมาประเทศไทยเมื่อไหรหนีแล้วก็บแบบว่า จชีวิตจะในคนเฮาน่ะคนไทยเอ้ยคนลาวสนามเสือบาได้หลายคนเนาะมาอยู่ประเทศไทยนี่ทํางานมีเงินสะก่อนก็ต้องอยากกลับไปอยู่บา้านเฮาแหละกลับไปอยู่บ่แม่นว่าสิแบบว่าสิบ่มาประเทศไทยเด้กลับบแต่่แม่นนน <มา S 2> อี้มาฟังก่อนนะเด<อ>ี๋ยวข้อมูที่หลายคนนะนนเขตกันหลายเงินก่อนยังแล้วแมนแล้วคิดว่าตัวเองสิกลับไปอยู่บ้านได้แล้วไปใช้ชีวิตอยู่บ้านได้แล้วได้บ่ถึงเดือนบ่ถึงปีสุดท้ายแล้วกันนี้ประเทศไทยโบกกลุ่มขึ้เขามาอีกแล้วต้องรีบโุ่นกลับมาอยู่ประเทศไทย อายุมันยังบ่ได้นะน้องน้ำอายุมันยังบ่ได้ถ้าว่าอายุ65บ่กลับมาแน่นอนเมนเมนเมนมากเลยวนใครเอาเหตุงานเดิเมนแบบคือเฮาเนี่ยก็ใช่ไหมนั่นแหละเดี๋ยวเด้อคือเฮาก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดงานเนาะเฮาบ่ได้ทำงานเดิแต่ถามซิว่าห้าบ่ได้หาเฮาวทำงานเฮาก็บ่ได้คือแบบเฮาก็ต้องกลับมาอยู่แล้วกลับ้าม้าทำงานอยู่ไทยคือเก่าอยู่แล้วถ้ามากลับไปบ้านอยู่ได้บ่ก็สิอยู่ได้2-3เดือนเฮาก็ต้องกลับมาทำงานหาเงินคือเก่าแต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้ทำงานเฮากลับไปคือแบบเฮามีบ้านของตัวเเองน่ะด มูมีไผ่อยู่บ้านไห้พอเสร็จมาอวดรวยบ้าน่เถาะเหล่าความจริงเอาเอาแล้วบ้านนี้เพรมันแต่งยนประเทศไทยก็ใช่ไงก็บอกอยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้จากน้ำพักน้ำแรงก่อนก่อนหนึ่งเมนก็ได้จากประเทศไทยเพราะะฉนนั้ก้าวไว้เต็มปากละว่าประเทศไทยมีบุญคุณกับตัวเองมีตัวมีค่ะเพราะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างตรงมือนี้เอ้ยมีทุกสิ่งทุกอย่างก็พอประเทศไทยทำงานมาในรูปแบบการบอกการซื้อนี่แสดงว่าเฮ้ย เขาได้อีลีอา้าวก็ได้จริงๆนะคะทุกคน<ฆ>เพราะว่าซานะไมเห็นงานอยุพิเทศไทยตั้งแต่ยุิพุกเนาะทุกมือน,นี่ก็บริเลคเคยลืมเนี่ยว่าตัวเองได้หนุนไนด้นีมีนันมีนีกับนบรมมาบรมหยอดประเทศไทยนะคะเข้ากับหูอยู่แกใจอยู่แล้วว่าเออเขามีทุกวันนี้ก็เพราะประเทศไทยเพราะมาทํางานที่ประเทศไทยถึงมีทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่ผัดลมถ่อถัดเออหัวดิเ,เ,ดเสื้อผ้านาแฟน คนได้แฟนก็ได้จากที่นี่อ้ยังไม่บอกค่ะตอนนี้้องนามครับมาอีกที่ประเทศไทยเนาะเพื่อนของน้าลอบเบิองวันสองนามเพื่อนจะมีวิธีในการใช้ชีวิตยังไงนะแสัวหนึ่เอาเอาเมื่อมาแล้วยี่เดือนเคยเขาเห็นกันยุพุนสัมภาษณ์กันยุพุนหรเจ้าเมื่อเลยมันบอกตอนไหนวะผมประจือประมาณสามเดือนสี่เดือนเจ้าเมื่อนี่ก่อนเมื่อส่วงปีที่แล้วก่อนสงการแต่เจ้ากามาอีกบอกก่อนกับกามาประมาณสองสองถิ่นมาเที่ยวฮะนนะโอ้ว่าไม้กับ ตั้งแต่คนสัมภาษณ์เจ้านี่จะมามานี่เกิดที่ชอ่องเมดด้วยใช่ค่ะคือว่าเมื่อเห็นแบบคุดกระปุกกระปูๆๆอยู่บ้านเท่าคุดอยู่คุดอย่างนี้คุดอีสานผ่าเป็นซื้อ่อเอาเลยว่าชีวิตจริงชีวิตจริงแล้วเฮาก็ต้องคุดมากินตัวเพราะว่ามันกะเป็นอาหารที่แซ่บเด้หาจากไต่ดินหาจากธรรมชาตินะเออมันก็อร่อยนะเธอแล้วไม่ต้องเสียตังเลยเอาไปต้องแนีมึงตาของฉันมันเขินอยากแทรกอีกปันนี้แบบเมื่อบ้านเท่าแบบเมื่อบ้านเท่าีคอนเทนต์อยู่แล้วเนาะเนี้ยคอนเทนต์ง่ายเม่อบ้านเท่า คอนเทนต์บอส่วนแรเกา่กับบริเวในเมืองนะเาอยู่บานนอกอยู่บนนอกสั่งง่ายบอยับอกยังบอกได้บอเออ่บอกไมาบอกในการบอกเ้าก็ตองระว่างตรองระว่างนะห้างก็ตตองระวังแบบจริงตองระว่งยันเยียบน้ำหมดเยยังไงแมนเมนแมนเส้าอาย่บัานน้ำลายเนี่ยเสื้อเลยบัฒนลายคนกาจะกระตองระว่างเ้ากับญาติแบบนี้นะเ้ากับอวไล่บุตรอะไรนะเมื่อปีใหม่ให้แบบ่าอยับจับกล้องกับยัคิดญาตินะญาติยังเลยให้ญาติมันธิ เมันมันอย่างท้าออกมาจากนอกประเทศไทยบราสีเบลซสีเบาไลทกับบราเรลยว่าเซรีเลยน้องนาบนะนับจากกาวขาเหยียบแผ่นดินจากฝั่งอ่าวสมรมาุกมาหารจนหมดกรุงเทพตลอดเส้นทางมีเจ้าหน้าที่มาคนโจมาอีหยังอยู่บ่บ่มีจ้าคยคือมีเหมือนันเหมือนกันไปข้นมีเป็นมาเอ้ยสวมโอยเลือยังบาอยู่เลอยู่ไหนปัญาเออสีมีควาวมโวยเลืออีอย่างกนแรนมาหาสิ แต่ว่าถามในกูค่ะใส่ใจน้องแล้วค่ะพาสปอร์ตท้ามในกูว่าแซบตาตอนนี้ถ้าพาสปอร์ตโดยเมนอ่ะก็คือพาสปอร์ตใหม่เนาะพาสปอร์ตใหม่ก่อนน้องสี่ขามยูราเสียสองร้อยยูราเขาติเสียสองร้อยโดยเสียค่าอียยังก็จับกรบข้าบัสใหม่ผมมีหลักฐานอย่าบอกบอกเว่าบอกเลยร่อนไอ้เนาะผมมีหลักฐานอย่าบอกเร่ร่อยด้วยตอนนี้เอาก็ เวลาตีเขาเสียเงินก็คือถ่ายคลิปอะไรด้เมนเดวันที่ขาสิวาุขฟังขามาฟังไถ่หาร้อยพูเมนเขาประเทศไทยเสียหาร้อยบัตรสปอร์ตไมค่ะมันมันกับประมาณนี้แหละมันขึ้นทุกปีอยู่แล้วไม่กับขามากกับสี่ร้อยบาท เกระบกะบเทียงนกบาบานเผินแผดินเผินเข้ามาของต้องเสียเมนน่กระเบรย์ย่างมเป็นประจนะเป็นยังคือต้องเสียคนเราคือกันเป็นย่งเงินเมนเมนเมคนเราเป็นยังคือต้องเสียเออแต่ว่าคือเล่าเขาไทยกรเซียนเห้ารอยเนาะสี่อยจ่ยต้วนั้หคือคือเขากับบายียงกับบรยากับาเขากับารถได้บเผินกับปารบรยแล้วค่าจำนิคเข้ากับเบาเยงบรบมันไรเด้อเด้่ออาารเ้หรือว่ามาตรฐานบัคือกันบ่ะเนาคำมวน เสียสิบพันกี่นโอ้ยอยู่เจ้าขามเจ้าแมนอยู่เรื่งจันกับบเซียเลยเรื่องจันบอเซียมันต่างกันเรียกว่อนนะเล่ากันนะตอนนี้มือกองไฟเจ็บมือแล้วแมนอยู่ว่าเอาไปข้ากันสุดท้ายนี่แล้วกระดีชิกคอรอ่าลงรายละเอียดว่าสุดท้ายเรียนลงนามกันนี้จากประเทศไทยบพพลต้องกลับมาประเทศไทยเก่าแม้ว่ากลับบ้านไปเห็นหน้าเห็นหน้าแต่ว่าตอนนี้กันที่ว่านี้จากประเทศไทยด้วยนะครับทางชมนะโบหูคือกันยัางโบหูบางแผนชีวิตแต่ได้ก่อนค่ะแบบว่า คือมากบ่เลยทำงานนะมาเที่ยวนะเทากัแล้วแต้ไปสั่นซะแม่นแม่นแมนบ่เลยแม่นมามาทำงานเนาะพี่น้องเนาะคือมันเลยไว้เขาทำงานแล้วโอ้ยเดี๋ยวว่าจะช่ได้อายให้เขาคนเจ้าอีกอ้ายังทำงานอยู่ก็เจ้ายังมีงานมีงานทำเดี๋ว่าน้องน้ำไม่มีแล้วน้องน้ำเราพอตัวแล้วแม่เท่ากับวมีแม่แม่เราทำงานแล้วชีพชีพเนี่ยทำงานตอนนี้นะทางปากเขาเปิดมือแล้วฝากว่าไง โอเคเนอพี่น้องสำหรับคลิปนี้กัสิเด็ขอจบคลิปแบบแล้วสิบนาทีเราหาข่าบแบบพิษหรือแบบถึงจะได้กระต่องขอโทษด้วยนะคะขอดอกขออภัยน้ำไม้ลาย้าเพิ่นเมนถ้าเพิ่นเอกพิษออาถือกันได้กันถือเป็นคอมเมนต์ต่อว่าตอนยังเพิ่อนแต่ัช่องเนี่ยเขาวดีกันแล้วกันตอนนี้อยู่สถานที่สวนสถานครรมแล้วเจ้าหน้าที่พระธรมไรเนาะถือว่าปลอดภัยทุกเส้นทางที่เขาเดินทางมาฝากให้ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปของพวกเข้าโดยการหาสาระและการเอาเรื่องจริงกับเรากันนะฝากกับเพื่อนทุกที่กันแล้วท่านชาวนะสบายดี สดีสวัสดีค่ะอ้า